สวัสดีฮะ กลับมาพบกับช่อง Ball Makeup Channel นะครับทาง YouTube วันนี้นะฮะวันมีลุคการแต่งหน้าประมาณนี้เลยนะฮะมานำเสนอ เป็นการแต่งหน้าที่สามารถไปนั่งทานข้าวกลางคืนไปปาร์ตี้กับเพื่อนได้นะฮะก็คือ inspiration แรงบันดาลใจนะมาจากคุณใหม่ดาวิกา วันนี้เราได้นางแบบน้องอะไรนะฮะ
เพชรค่ะ
น้องเพชรนะครับ มาเป็นนางแบบให้ขั้นตอนการแต่งหน้าในลุคนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยฮะ กลับมาสู่ขั้นตอนของการแต่งหน้านะขั้นตอนแรกนะฮะเราก็จะใช้ primer เพื่อจะ ลงเป็นการ เซตรูขุมขนให้เล็กลงก่อน เราก็จะใช้ primer บีบมาประมาณหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ ผสมกับ illuminator สัดส่วน1:1กวนให้เข้ากันเลย ลงหน้าแก้ม หน้าผาก จมูก ปลายคาง ใช้นิ้วเกลี่ยเลย วิธีการเกลี่ยเนี่ยเราควรจะเกลี่ยออก เพราะจะได้ทำให้หน้าเนี่ยไม่เกิดริ้วรอยด้วย เข้าสู่ขั้นตอนของการปก เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์สีที่สว่างกว่าผิว ลงประมาณนี้ก่อน เราจะลงให้ดูทีละข้าง วิธีการลงเนี่ยเราก็จะไม่ลง ที่ตรงใต้ตาเลยเราจะลงห่างมาจากใต้ตาสักนิดหนึ่ง และเกลี่ยขึ้นไปมองตรง เราจะค่อยๆเกลี่ยเข้าไป คือถ้ามันยังรู้สึกว่าปกปิดหมดเราค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มเข้าไปทีละนิด อย่าไปลงเยอะทีเดียวมันจะเป็นคราบแล้วก็เป็นก้อน ดูใกล้ก็จะน่ากลัวด้วย อันนี้ก็ทำให้ดู เรียบเนียน เสมอกัน แล้วก็วิธีปกปิดรอยแดงเราใช้สีเหลือง แต้มลงไปก่อน นิดหนึ่ง ใช้นิ้วกด และใช้คอนซีลเลอร์ที่สีเข้มขึ้นมา เพื่อกดเบาๆ วิธีการปกปิดเนี่ยเราจะปกปิดเฉพาะจุดเท่านั้นเราจะไม่ ปกปิด ทั้งหมด เพราะมันจะหนา เมื่อเราลงรูทแก้มเสร็จนะเราก็จะมาลงแป้งเพื่อเป็นการเซตผิวหน้าอีกรอบหนึ่งนะเราใช้แป้ง สีโทนเหลืองอ่อนเพราะว่าเราดูจาก เราเทียบจากคอนะเราจะแต่งตามสีคอของเขา ถ้าเราแต่งตามสีหน้าเนี่ยมันอาจจะขาวลอยได้นะครับนิดนึง เราก็จะลงบริเวณ กรอบหน้าก่อนเลย ใช้วิธีการกด ย้ำแป้ง กดผ่านลงไป ขยับขึ้นมาหน้าผาก สังเกตว่าเราจะไม่ใช้แป้งเยอะนะเราจะกด ปาดแป้งมาจากตลับเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็จะ ใช้วิธีการกดและกระจายไปเรื่อยๆแล้วก็ย้ำไปเรื่อยๆ เก็บงานก่อน ใช้วิธีการกด ครั้งนี้บ้าง ขั้นตอนแรกคือกดก่อน กด ขั้นตอนแรกนะเราลงแป้งไว้ก่อนที่บริเวณใต้ตา นั้น เราจะใช้อายแชโดว์สีขาวนี้ ลงไปเลยที่บริเวณใต้เหนือคิ้ว เพื่อให้เกิดมิติของรูปกระบอกตาที่ชัดเจนขึ้นนะเรา ลงไปก่อนได้เลย หลังจากนั้นเรามาใช้อายแชโดว์ที่ถูกและดีที่สุดนะวันนี้ไปหาซื้อมาแต่ว่าหาซื้อไม่ได้แล้วตัวนี้ ลงบริเวณ กลางเปลือกตาเลย และ blend ออกมาทางด้านหางตา blend ทางด้านหางตาและ ไล่ความสูงขึ้นให้เข้าไปที่โครงกระบอกตา และเกลี่ยเข้าไปด้านหัวตา เราปัดสีออก เพื่อให้ตาเนี่ยดูฟุ้งโตขึ้น ขั้นตอนนี้ใจเย็นนิดนึง สีมันก็จะได้เนียนแล้วก็ฟุ้งไปด้วย วิธีการปัดนะ ปัดสะบัดขึ้น ปัดสะบัดขึ้น เข้าไปที่โพรงกระบอกตา แล้วหลังจากนั้นเรามาใช้อายแชโดว์โทนสีนี้นะฮะ แต่ว่า เราจะใช้ แค่สีนี้ โดยการใช้นิ้วกลาง หลับตา ลงกลางเปลือกตา ลงกลางบริเวณลูกตาดำฮะ ลงไปเลย เบนด้วย ใช้นิ้วนี่แหละ ซ้ายขวา ซ้ายขวา สร้างแสงให้กับลูกดวงตา แล้วเราใช้อายแชโดว์สีนี้ ที่เป็นประกายสีส้มนิดหนึ่งนะ มาทาเป็นครึ่งวงกลม บริเวณกระบอกตา เพื่อให้ตาเนี่ยดูมีประกายวิ้งวับขึ้น ทุกอย่างเนี่ยเราต้องเบนนะ เบนให้แบบว่า มันไม่มีขอบ ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดจบ ก็คืองานเส้นเราเนี่ย เราจะมีการวิงหางตาให้ยาวขึ้นมากว่าปกติเล็กน้อยนะ เพราะว่า มันเป็นงานเป็นการแต่งหน้าในวันกลางคืน เราก็กรีดตาเลย กรีดให้ชิดขอบขนตาเส้นขนตาให้มากที่สุด เมื่อเราได้ความยาวที่พอใจแล้วเราก็ เก็บเส้นนะฮะในการ ดึงเส้นลงมา ดึงเปลือกตาขึ้นขยี้ให้สีเนี่ยมัน เข้าไปในขอบขนตา ตาจะได้ดูไม่ลอย ใช้นิ้วค่อยๆดึงเปลือกตาขึ้นมา แต้มสีเข้าไป ลืมตา แล้วมันจะได้นี่แล้วเราก็เก็บเส้นล่าง ให้ตาดูคมกริบขึ้น ล่างขยับลงมากลางแล้วก็บนนะ ปัดเศษทุกอย่างออก ในช่วงนี้มัน หลังจากนั้นเราก็จะมาติดขนตาปลอมเราก็จะใช้ขนตาปลอมที่เราทากาวรอไว้แล้วนะครับเมื่อกี้ วางลงไป ให้อยู่ในเส้นของอายไลเนอร์ไม่ให้มันสูงเกินเส้นอายไลเนอร์ ขึ้นมานะ วางให้ชิดเลย แล้วมองตรง เมื่อเราได้ขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วเราก็ จะมาเขียน inliner ตาล่างนะก็โดยการ ให้นางแบบนั้นมองลงด้านล่าง แล้วเราก็ใช้นิ้วดึงเปลือกตาขึ้นมานิดนึง เขียนเข้าไปในขอบตานะครับ ขั้นตอนนี้จะต้องเบามือและใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่า บางคนอาจจะกระพริบตาบ่อยหรืออะไรยังไงเราต้องระวังนิดนึง เราเขียนแค่พอเป็น guideline พอ หลังจากนั้นเรามาเขียนขอบตาล่างเราใช้สีน้ำตาลเทาเมทัลลิกอันนี้ เขียนเริ่มตั้งแต่หัวตา ค่อยๆไล่มาด้านหางตา สังเกตนะว่านางแบบเราเนี่ย ตาจะโตอยู่แล้วเราก็จะไม่เพิ่มความเข้มบริเวณตาล่างเพราะจะทำให้ตาเรานั้นดูดุขึ้นนะ มันจะใช้สีนี้ลงเป็นขอบตาสีน้ำตาลเทาๆอ่อนๆนะลงขอบตา แล้วใช้น้ำตาลส้มนี้ ลงบริเวณหัวตา ดึงเข้ามาถึงกลางตา เพื่อเกิดมิติของสีนะครับให้ดูเป็นตาเป็นประกายมากขึ้น เราก็ทำการปัดมาสคาร่าเริ่มจากตาล่างก่อนนะมองข้างบน ปัดลง ลงข้างบน เข้าสู่ขั้นตอนการปัดแก้มนะเราก็จะใช้สีชมพูประมาณนี้ ลงเกือบชิดเกือบนะใช้คำว่าเกือบชิดหางตา บริเวณนี้ ปัดให้ดูหน้าแก้มสูงขึ้นแต่เราไม่ได้ชิดถึงขั้นกับชิดหางตานะ ใช้สีส้มประมาณนี้ ลงใต้สีชมพู เบาๆเพื่อเป็น shading สีไหนเมื่อกี้ลืมออกสี แล้วก็อันนี้ ทำข้างเดียวกัน ทำคล้ายๆข้างเมื่อกี้เลย เหลือก็ปัด บริเวณไรผมนิดนึงเพื่อไม่ให้หน้าเนี่ยดูขาวโพลนจนเกินไป เราทาตั้งแต่กลางปาก ดึงจากขอบปากเข้ามาก่อน เราจะเน้นสีเพียงแค่ข้างในก่อนนะ ทาเข้ามา หลังจากนั้นใช้นิ้ว ขยี้สีด้านขอบ คือหลังจากที่เราลงปากเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมี สิ่งที่มันเกินมาบ้างเนี่ยเราก็ใช้แป้งนะแป้งผสมรองพื้นเนี่ย เก็บรูปปากให้ ดูได้รูปมากยิ่งขึ้น และขั้นตอนสุดท้ายจริงๆเนี่ยเราควรจะ fix สเปรย์ลงไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เครื่องสำอางเนี่ยเซ็ตอยู่ตัวและบางเบายิ่งขึ้น โอเคเรียบร้อย จบการถ่ายทำคลิปเพียงเท่านี้ เรียบร้อยนะสำหรับการแต่งหน้าในวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะสวยถูกใจไหมเอ่ย ถ้าถูกใจยังไงนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง BALL MAKEUP Channel ทาง YouTube ด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีฮะ